เราเกิดมาเป็นคน เรามีหู เรามีหูนั้น เอาไว้สำหรับได้ยินเสียง ถ้าเราคนเป็นคนบ้าใบ้หูหนวก เราก็จะไม่รับรู้ ไม่ได้ยินเสียงอะไรที่สุด ในเมื่อพวกเราทุกคนมีหูแล้ว สามารถฟังธรรมได้ ในมงคลสามสิบแปดสายที่พระองค์ตรัสว่าธรรมสากัจฉา การฟังธรรมตามกาลนั้น จะได้ให้พวกเราได้เกิดมีปัญญา รู้ว่าอะไรดี รู้ว่าอะไรชั่ว สิ่งไหนที่ดี เราจะได้กระทำ สิ่งไหนที่ชั่ว เราจะได้ไม่กระทำ ถ้าพวกเราฟังธรรม ทุกวันทุกวันทุกวัน ปัญญานั้นก็จะเกิดขึ้นมีกับพวกเราทุกวัน บางคนนั้นมีหูดี แต่ไม่อยากฟังธรรมะ เพราะว่ารำคาญหรือเกิดความเบื่อหน่าย และไม่เข้าใจในธรรมะ คนเหล่านี้มีหูไว้สำหรับฟังอย่างเดียว แต่ไม่ได้เอาไว้รับรู้ในสิ่งที่ดีๆ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเราไม่ฟังธรรมะ เราก็จะไม่มีปัญญา ไม่มีความรู้ เราเกิดมาเป็นคน เกิดมาอยู่ใต้ร่มเงา แห่งพระพุทธศาสนา เพราะว่าการฟังธรรมนั้น มันมีประโยชน์กับตัวเราเอง เพราะธรรมะนั้นสามารถแก้ไขในความเป็นทุกข์ของพวกเราให้พ้นจากสภาวะทุกข์ทั้งหลายได้ ถ้าเรามีปัญญา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้สั่งสอนให้พวกเรานั้นเข้าถึงความเป็นจริง เข้าถึงความรู้อันพิเศษ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเราได้มีโอกาสตื่นเช้ามาหรือก่อนนอน เราได้ฟังธรรมะ ได้ยินธรรมะ นับว่าเป็นมงคลแก่ตัวเราเอง เมื่อเราตื่นขึ้นมา ถ้าเราไม่ฟังธรรมะ ก็ขอให้พวกเรานั้น พยายามสวดมนต์ไหว้พระ นั่งกรรมฐานกันบ้าง บางคนอายุก็มากแล้ว มัวห่วงโน่นห่วงนี่ ไม่รู้จักคำว่า ห่วงตัวเองบ้าง เราไปห่วงคนอื่น มันก็จะมีแต่ความทุกข์ ยิ่งห่วงมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น เราต้องรู้จักคำว่าปล่อยวาง เพราะสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนแล้วเป็นไปตามกรรมของแต่ละคนที่สร้างเอาไว้ กรรมดีหรือกรรมชั่วที่ทำเอาไว้ เขาเหล่านั้น หรือตัวเราก็ดี ต้องเป็นผู้ได้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างแน่นอน ไม่ว่ามันจะช้าหรือเร็ว กรรมดีหรือกรรมชั่ว เราต้องได้รับกันอย่างแน่นอน